อืม ต้นไม้หรืออะไร ทำไมกูไม่เห็นกิ่งก้าน เอากิ่งก้านมา อันตรายเขต ระเบิด
There we were. Bad company.
เอ้ย
We were here in Russian territory to back up a U S counterintelligence operation. A simple support mission, they said. Nothing's ever really that simple, though. Is it?
เป็นภารกิจง่ายๆ support
I can't believe you're leading us through another minefield, Haggett.
เข้าใจ ว่ามันเป็นภารกิจ ง่ายๆจริงเหรอ
You all are some stupid people.
บางคนอย่างโง่แก
Hey,
จะเข้าใจ อะไรเอ้ย
the former down there, Marlowe. How much time?
มอโล
Handoff's in five.
เอ้ ย
No problem. We're there in three.
เรามีเวลาเท่าไหร่ ประมาณห้า เหมือนมันจะมาแบบเป็นหน่วยรบพิเศษนะ
G P S is getting no strikes on our guy down there. Are you sure he's here, Sarge?
ฮะ
Yeah, if H Q didn't fuck us with old intel.
แล้วจี พี เอส อ่ะมันทำให้เราออกจากที่นี่ได้จริงๆเหรอซอฟ
What are the odds of that?
Whatever.
เป็น โอ้แปลไม่เป็นเว้ย
We're almost clear. Ante up. That was fucking magic, Sarge. You got my back for real.
เกือบ เหยียบแล้วเนี่ย
You don't die on my last mission.
นี่เต็มไปกับดัก
Marlowe, you got point.
อ่ะ
Our guy's gonna be out there all alone if we don't hurry up.
มอโล นำไปข้างหน้าเลย
Let's go.
เราต้อง เป็นภารกิจสุดท้ายเหรอ อ๋อตัวเราชื่อมอโร เดี๋ยว นู้น
We're gonna need to deal with them sooner or later.
Sooner. Well, then sooner it is.
เราค่อยเก็บมันที่หลัง หรือเปล่า โก โกอ่ะโกโกไป เลื่อน จอเออเราก็ว่า
Wait, wait.
ได้
Patrol.
ยัง
On my go.
โอ้ my god
Squeeze on my one.
เตรียมพร้อม เริ่มกันตั้งแต่เริ่มนับหนึ่ง
Three,
two
one.
one
Tango's down.
go down มาถึงได้ติดกล้อง เฮ้ยลูกซอง เดี๋ยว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  มาเลยว่ะ
I guy should be meeting this contact now. We best get in position.
ว่า ทางนี้ อืม เดี๋ยวก่อน
Oh, shit. That's our agent.
โอเค
My scope.
Archangel, this is Bravo two.
Go to Bravo two ฉันเห็น
Got eyes on vehicle and possible H V T subject.
มันกับตามีรถเอ่ออะไรแบบแบบ
No, no, oh, shit.
No no จี้เฮียแล้วไงเฮีย เฮ้ย
Archangel, requesting kill on subject ASAP.
อาร์เชียคิวเป็นคิวเซิร์ฟ
Sarge?
Archangel, he's mobile.
Bravo two actual, hold your fire, hold your fire.
ขอฉันไอเปิดไฟเขียวคุณโจมตีแล้ว
I had him.
เฮ้ยเข้าใจทำไมเรา
We let that piece of shit go.
You ain't got shit on no one unless I say you do.
ไอ้เหี้ยอย่างนี้
Simmer the fuck down. Your time will come. Archangel, subject is gone. Vehicle is still present.
Bravo two actual, the town has been declared hostile. Secure the vehicle.
That's a solid copy, Archangel. Out. You heard the man.
เดี๋ยวเพิ่งเป็นไรไป
Okay, we're unfucking this situation ourselves.
มองมันตรงไหนวะ
Just move.
ตรงนี้เหรอ เฮ้ยมีรังกระสุนในแมป
Okay, Bravo two, you are weapons free. Assault through to the target vehicle.
โอเค อิสระในการโจมตีแล้วเรามีอุปกรณ์ support เราอยู่ข้างหลัง อ่ะเดี๋ยวไปเปิดให้อีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยมันติดแล้ว เอ้า มึงก็เนาะ
Bravo two, enemy flares up. Expect reinforcements.
โอ้ยมึงเอ้ยไหนวะ โอ้ถ้าเกือบล้มเลย อือหือ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ เคาะประตูบ้านหน่อยดิ คนยิงอยู่ไหนวะ เอ้า คนยิงไม่ไม่อยู่แล้ว เออ เงียบ เทคนิคในการเล่นเกมนี้นะครับ ควรเหลือกระสุนให้เหลือหนึ่งนัดแล้วค่อยเปลี่ยนแม็กเพราะมันจะประหยัด เวลามากกว่า เอาจะถือ เอ้ยเดี๋ยว เออ มีดเล่มเดียวแม่งพังได้เกือบทุกอย่าง ระเบิดระเบิด เอาน้อยหนาไปแดก คนเติมกระสุน ไม่ฟังกันทีวะ เออเจ้าเออเจ้าอ๋อ ตาย คูวอคูวอ เอาใหม่ อืมอะไรวะ เหมือนมีอะไรให้เก็บ ตรงนี้ เงียบไปนะเพื่อน กูอยู่ใกล้กล่องกระสุนเว้ย เอาไปอีกลูก อืม หน้าสั่นสิมึง เออเบิดมือ นะสั่น สั่นกระจายเลยมึงอะ ปุ้ง ยิงมันดีกว่า เฮ้ย เออ รถถัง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  โอ้ system offline ออฟไลน์ตอนตัวนี้วะ อืมอือหูหูอื้อ
Bravo two, the fire mission is coming online. A O. E T A one minute. Hold fast.
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว ก็เหมือนกันนี่หว่า ออนไลน์แล้วออนไลน์แล้วมันออนไลน์แล้ว โอ้ยยังไม่ออนไลน์อีก
All right, Bravo two, air support is online. You need to designate the enemy vehicle manually. Take
อืมแหลก three two one เจ๋งต่อ เออจะขอบคุณ เฮ้ย ยิงปุ๊นี่ว่ะโอ้โอ้
เฮ้ยเกมอะไรเฮ้ย
แบ็คคอมเมนนี่เฮ้ย
สอง
ถูกต้องนี่ครับ
ออนไลน์เหรอ
ไม่ออนไลน์
ด่านไหนวะ
นันสอง
ออกแค่ด่านหิมะ ไอ้ด่านยิงฮอ เฮ้ยเกมอะไรใหม่มาบ้าง
กำลังโหลดเอ็ดคอมแบททิ้งไว้อีกสามชั่วโมงเล่นได้แล้ว
อยากมีฮอคุณลงไหม
มี กระสุนไม่มี ลังกระสุนอยู่ไหนวะ โอ้ยกระสุนบาน
เกมคอมแบทนี่คืออะไร
เอ้ยเอ็ดคอมแบทเกมมันขี่เครื่องบินอ่ะ
เปิดให้ดูหน่อยดิเป็นไง
เออเล่นอยู่แคสอยู่ด้วย ยิง ยิง อืม
โอ้ชาร์จแบต
อืม อืม
คือเธอเอ็งจะกลับเชียงรายสองสามอาทิตย์เลยเหรอ
เออ
คือเดือนกว่าเลยนะเว้ย ทำงานดีกว่า
ทำงานไหนอ่ะ
โดนน้ำแข็งป้าเองอ่ะ
โอ้โห
ได้ตังค์นะ
หนักหนักลงน้ำแข็งก็หนักเลย
หนักยังไง ต้องฝึกดิโอ้โหเป็นรอดอไม่ทนเหรอ ที่ตังค์ไม่เพื่อตังค์อ่ะ เป็นหลานเขาคงไม่แบ่งน้ำแข็งอยู่หรอก
โอ้โห ไม่รู้ดิ
ไปดิขับรถส่งน้ำแข็งก็ได้
ไม่เอาอยู่บ้านเล่นเกมดีกว่า
โอ้โห กล่าวว่าจะผ่านทำงานอยู่ อันนี้กล้องของเราลงใช่ไหม
เออเล่นได้ด้วยแต่เล่นออนไลน์ไม่ได้
อ่าทำไม
มันไม่มันต้องใช้ซีดีคีย์
อ่าแล้วทำยัง
อย่าง ซีดีคีย์ของแท้
เข้า Google ไง
ไม่ซีดีคีย์ต้องซื้อ
เท่าไหร่
เจ็ดร้อยเก้าเก้า ก็คือ
แล้วมีคนเล่นกันเยอะไหม
เยอะอยู่ก็คือเราซื้อเกมแหละ
เกมมาตัวเถื่อน
เออเกมมันตัวเถื่อน
เกมเถื่อนแต่ซี ดี คี อะแท้
ซีดีคีย์แท้ก็เล่นได้ คือแกนที่โซงั้นถ้าไม่ดีมันก็หุบปากแล้วมาขับรถซะ
อ้าวฟังออกเหรอ
รู้เรื่องนิดหน่อย
เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะ
มันบอกว่าขับรถดีๆหน่อยไอ้คนหนึ่งก็บอกว่าเออถ้ามึงขับมึงก็หุบปากแล้วมาขับซะอะไรประมาณเนี้ย เอ้ยยิงมันไม่ตายให้ทีวะ
อ๋อคือคนขับสองคน
เออ ยิงแม่งไม่ตาย เอ้า อืม โมโลคิวมันทั้งหมดเออเราได้รับบทเป็นมอโล
อะไรนะมันบอกว่าอะไรนะ
บอกว่ามอโล ฆ่าพวกมันให้หมดเราได้รับบทเป็นนี่ไง
ภาษาอังกฤษคืออะไร
เป็นชื่อ อือหือปืนกลสับมึงไม่ตายให้ทีวะ อืม
อืม
หลับหลับสิมึง
ยิง โอ้โหไม่โดน
เงียบเงียบ โอ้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  แม่นยังวะ โอ้โหสองพัน
โอ้ยยิงลงพื้นต่ำดิ มันตำเลยเดี๋ยวเป้ง
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปเจาะหน้าให้ไหมมันก็ตำกันเอง
โพสเตอร์อืม นี่มันต่ำกันหยุดได้แล้ว
เดี๋ยวตำกัน
โอ้ shit
โอ้ยชิบหายแล้วรถดับใช่ไหม เดี๋ยวมาปั๊บ
เออ
ถอยกันร่วงนะ
ต่อยตกผาไปเลยเดี๋ยวมีหนักมีหนักตรงฮอนี่แหละ
เครื่องบินเนี่ยแหละ
เออ
เดี๋ยวก็มาแล้วน่ะ เราโหไม่อยากยิงไงตั้งใจแบบทีเดียวเป้งร่วงอ่ะ
อืม
แต่มันก็ขึ้นมาแล้วเห็นไหม
บินข้ามไป
แล้วก็เล็งแบบเป้งเดียวให้โดนเลย
ไม่ไม่มันจะไม่พังตรงนี้ มันจะพังตอนอีกที่หนึ่งตอนมันใกล้ๆ ตอนนี้เรายังยิงไม่ได้ เนี่ยมันจะมาพังตรงนี้
ก็คือฉากที่อยู่ใกล้ที่สุด
เออเป็นฉาก
แล้วอัดแฟลชอยู่นั่นน่ะ
อัดสิ
แล้วยินได้ยินเสียงเองไหม
ได้ยินได้ยินเสียงเกิดแล้ว
อ้าว แล้วอัดได้ลง channel ไหมเนี่ย
ลงลงด้วยเดี๋ยวจะเอาเอ็ดคอมแบกมา cast ด้วยสองเกม cast คู่กันไป
Y'all still with me?
โอ้
Pax?
ฮะ
Yeah.
เออสวิตตี้อ่ะ เออ
ถ้าเวลาแค่แค่ตอนเมนไม่อยู่นั่นน่ะ
อืม
ถ้าแค่ตอนเมนอยู่เมนคงถาม
ทำอะไร คนไทยทำอะไรฝรั่งไม่เคยเห็นเออฝรั่งก็มันก็ฝรั่งก็ทำอยู่
แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ infinity เรื่องคำพูด
อืม มันคืออะไรมันคืออะไรฝรั่งไม่เคยเห็น อื ม
It's a fake, what you found.
มันเป็นของปลอม
ของปลอมเหรอ
Fake, sir? A dummy.
เฟกเหรอ ครับใช่
I think it's a dry run.
เป็นแค่ตัวหลอก
For what exactly, sir? They're building a weapon. What we know about it so far scares the shit out of us.
มันไม่ใช่ อาวุธมันเป็น กระสุนของอาวุธ
What we don't know scares us a lot more.
และฉันรู้ดี มันเป็นเรื่องที่เหี้ย มากที่เราจะเอามันมา
So we need more intel. We needed it last week. That's where you... Hmm.
เล่นจบกี่รอบแล้วเนี่ย
อืม
Yeah.
เออโอเค
Okay.
เล่นจบ ไปรอบนึงละ
This N eight is done Ricky-Tick.
เออ
I got nine other units and shit so deep they've forgotten what the sun looks like.
อัดแฟลชนี่มันใช้
So, you work for us.
ความจำประมาณกี่จิกเนี่ย
สามสิบนาที
We want you to do what you do
ยี่สิบจิก
อือหือ
best. Be unorthodox. Be lethal.
จะอัพลง channel สามสิบจิกนะ
Do that,
อืมอืมไม่ไปแปลก่อนแปลก่อน
you can go home. All of you can go home.
เอาละเราเคลียร์งานเสร็จแล้วได้กลับบ้าน ครับท่านเออแล้วบ้านเออ
What do you mean?
บ้าน
Home? Home, sir?
โอ้โอ้ครับบ้านครับ
Yep.
ใช่
Can you do that for me?
รับคำสั่งฉันได้ไหม
We can do that, sir.
Now this object
เราทำได้ครับ เออเป็น object
we got an asset in Bolivia. This is his specialty. Name's Aguirre.
แค่โปรล่า
ถ่ายเสร็จมันเป็น
Give him this.
ไฟล์นามสกุลแหละ
เอ วี ไอ
เอ วี ไอแล้วแปลงเป็นอะไร
Oh, welcome to Special Activity.
แปลงไม่แปลงแปลงเสร็จ YouTube ลงไปเลย มันก็เป็นเอ วีไอ
สามสิบ
ไปเลย
สามยี่สิบจิกเนี่ยนะ
มันจะแปลงให้เหลือจิกเดียว
I think my retirement just got postponed. That's what just happened.
อ๋อเอาลง YouTube แล้วเดี๋ยวจิกเดียวเอง
Again.
Special Activities Division?
อืม มันเป็นงานพิเศษเลยนะ เย้
Hell fucking yes!
มันช่างเป็นเฮียอะไรจริงจริง เออโอ้แล้ว
แล้วมัน HD พันแปดสิบไหม
เอส ดี ด้วย
HD เท่าไหร่เจ็ดสองศูนย์
อืม อืมพันแปดสิบ Heart of Darkness หัวใจแห่งความมืด
ห้าคืออะไร
หัวใจ
อ๋อ Darknet นี่คืออะไร
ความมืด อือก็เออไว้แค่นี้แล้วก็ค่อยมาอัดใหม่